สวัสดีค่ะ ดับเบิลยู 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 ไฟสวย ดอท คอม นะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำสินค้านะคะ เป็นไฟไม่กระพริบ แอล อี ดี นะคะ ไฟกระพริบ แอล อี ดี ของเราจะมีร้อยหัวนะคะ ความยาวถ้าวัดจากหลอดแรกยันหลอดสุดท้าย จะยาวประมาณ แปด เมตรกว่าๆ ถ้ารวมสายด้วยก็ประมาณ เก้า เมตรกว่าๆนะคะ ปลั๊กสามารถเสียบต่อกันได้นะคะ เสียบต่อกันได้แบบนี้เลยนะคะ เพราะมันมีทั้งตัวผู้ตัวเมียเลยนะคะ แสงก็จะออกมาเป็นแสงนิ่งๆแบบนี้เลยนะคะ มีทั้งหมดเจ็ดสี สีแดง ขาว ฟ้า เหลือง เขียว วอร์มไวท์ แล้วก็ชมพูนะคะ ถ้าลูกค้าจะเอาไปใช้งานภายนอกนะคะ เราจะแนะนำให้ลูกค้าเอาถุงพลาสติกคลุมตรงตัวจ่ายไฟไปตรงนี้นะคะ คลุมให้ดีๆอย่าให้น้ำเข้านะคะ มันจะได้ใช้ได้นานขึ้น เราจะได้ไม่ช็อตนะคะ ตัวไม่กระพริบจะแตกต่างจากตัวกระพริบก็คือตัวกระพริบจะมี control กดได้แปดจังหวะนะคะ ถ้าตัวไม่กระพริบจะเป็นตัวจ่ายไฟแบบนี้เลยนะคะ ส่วนมากจะใช้ติดตามงานเทศกาลต่างๆนะคะ ใช้ตามรีสอร์ทตามโรงแรมอย่างนี้นะคะ ติดตามต้นไม้พันต้นไม้อย่างเงี้ยค่ะ ไฟแบบนี้มันจะมีลักษณะก็คือมันจะไม่ร้อนนะคะ สามารถใช้ได้ใช้ได้นานค่ะ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ ยังไงสนใจติดสอบถามสินค้า สอบถามราคาโทรมาได้นะคะ สวัสดีค่ะ